เอ้โยสวัสดีทุกคนนะวันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมเองนะครับกา kikiX2 คนเดิมเลยในวันนี้ครับนะผมก็จะทำการสรุปอัปเดตนั่นเองนะซึ่งในอัปเดตที่เอ่อผมใช้คำว่ามันที่สุดเท่าที่จะมันได้นะพอดีว่ามันเป็นอัปเดตการแข่งกันของระหว่างสอง map นี้ครับระหว่าง map Grow a Garden และ map Steal a Brainrot นะซึ่งในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมพยายามจะหาภาพที่เป็น footage ที่เขาทำการอ่า fight กันนะซึ่งผมพูดตรงเลยว่าผมไม่ได้ถ่ายไว้นะตอนที่มี fight footage จากการสู้กันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าณตอนนั้นอ่ะผม เอ เอฟ เค ทิ้งไว้เฉยๆแล้วก็ไม่ทำอะไรทั้งนั้นนะนั่งทำงานอยู่นะก็เดี๋ยวผมพยายามจะหา footage ได้นะก็เดี๋ยวก่อนที่จะไปรีวิวอัปเดตกันนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับนะโดยอัปเดตที่เพิ่มมาใหม่เนี่ยครับนะก็มีต่างๆก็คือเป็นอัปเดตที่ยิ่งใหญ่พอสมควรนะซึ่งเดี๋ยวผมจะเริ่มที่ของแจกกันเลยแล้วกันนะโดยของที่ทางตัวเกมแจกเนี่ยครับก็จะมีอยู่ประมาณสามตัวนะซึ่งเดี๋ยวผมหาก่อนแป๊บหนึ่งนะเนี่ยก็จะเป็นตัวแรกที่เกมได้ทำการแจกมานะก็คือเจ้าตัวนี้นะ Lemon Lion นะเป็นตัวแรกที่เกมทำการแจกมาเลยนะโดยที่ตัวมันเนี่ยใช้คำว่าโกงมากๆนะเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกทีนะว่าตัวนี้มันโกงยังไงตัวต่อมาครับที่เกมทำการแจกนะก็คือตัวนี้นี่ครับตัวต่อไปที่เกมทำการแจกมานะก็คือเจ้า Green Bean นั่นเองนะซึ่งตัวนี้ก็โกงพอสมควรเลยนะและซึ่งเชดเช่ได้เฉยดูตัวนี้ครับก็โกงพอสมควรเลยนะซึ่งถ้าเกิดใครมีตัวนี้นะก็ตามเก็บไว้นะเพราะมันเป็นตัวที่เหมือนจะแรพอสมควรเลยนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับนะเดี๋ยวผมหาแป๊บหนึ่งก็คือเจ้าตัวนี้นะนี่เจอแล้วนะนี่ครับก็คือเจ้าตัวกวางที่เป็น Apple Sugar เองนะซึ่งก็คือตัวนี้นั่นเองนะที่เกมทำการแจกมาทั้งหมดสามตัวนะอย่างต่อมานะครับที่เกมทำการอัปเดตเพิ่มเข้ามานะครับก็คือสมุดอ่า Garden Guide นะโดยสมุด Garden Guide ครับก็ทำการอ่าอัปเดตเข้ามานะก็จะมีนะครับนะเป็นอ่าเหมือนเขาจะบอกนะว่ารั้วแต่ละอันเนี่ยมันจะได้อะไรมาบ้างนะซึ่งโดยนะครับนะในสมุด Garden Guide เนี่ยก็จะมีเป็นรั้วบอกอยู่ครับนะว่าต้องกี่เลเวลเนี่ยถึงจะปลดล็อกนะซึ่งก็จะมีตั้งแต่สิบเวลยี่สิบเวลสามสิบเวลสี่สิบเวลจนถึงห้าสิบเวลนะเห็นปะก็มีห้าสิบเวลนะแล้วก็เหมือน skin รั้วอื่นๆเนี่ยครับมันก็จะปลดล็อกในอัปเดตหน้านะก็จะมีประมาณนี้นะซึ่งตัวแต่ละเวลเนี่ยมันก็จะให้รั้วที่ไม่เหมือนกันนะอย่างเช่นเวลสิบเนี่ยก็จะได้เป็นเหมือนรั้วเลโก้นะเวลยี่สิบเนี่ยก็จะได้เป็นรั้วแบบรั้วเหล็กอันนี้ silver อันต่อมาก็คือเป็น metal นะสามสิบเป็น metal อ่าสี่สิบเนี่ยก็จะเป็นรั้วที่มันเหมือนอ่า jail หรือกรงคุกอะไรแบบนี้นะแล้วก็เวลห้าสิบก็จะเป็นรั้วทองนะโดยที่เพิ่มเข้ามาต่อไปนะครับก็คืออันนี้นะเป็น achievement นะซึ่งก็แบ่งเป็นสองหมวดหมู่แบบเรียบร้อยนะจากตอนแรกที่มีแค่หมวดหมู่เดียวนั่นก็คือเป็นอ่า achievement ที่เกี่ยวกับผักใช่ไหมซึ่งตอนนี้ก็มี achievement ที่มันเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงนะซึ่งอ่า quest แต่ละอันเนี่ยผมเดี๋ยวค่อยทำคลิปสรุปอีกทีนึงแล้วกันนะว่าอ่าแต่ละอันเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคือมันมีเยอะพอสมควรนะไอ้ quest นี้ก็ยี่สิบเจ็ดอันนะไอ้ uncommon ก็อีกกี่อันเนี่ยหกอันโอ้โหมันเยอะเกินอ่ะนะโอ้อะไรนี่โดยคร่าวๆนะครับที่เกมทำการแจกมาเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะซึ่งในอัปเดตตรงนี้ครับเดี๋ยวผมจะมาพาไปดูนะโดยอีเวนต์ถั่วเนี่ยครับก็ยังอยู่เหมือนเดิมเลยนะก็เดี๋ยวจะมีอ่าสิ่งต่างๆที่เพิ่มเข้ามาในอีเวนต์ถั่วนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะโดยอย่างแรกเนี่ยที่คุณเห็นได้ชัดเลยเนี่ยก็คือโต๊ะ crafting นั่นเองนะซึ่ง โต๊ะ craft เนี่ยก็จะมีอ่าเป็นของต่างๆนานาที่ให้ craft มากมายมีทั้งไอตัวกล่อง chest ก็ยังมีให้ craft นะ ตัวไข่ก็มีให้ craft ครับ แล้วก็มีเป็นผลไม้นะ แล้วก็มีเป็นอ่าเป็นโต๊ะอ่าอันนี้นะเป็นโต๊ะไว้ตกแต่งนะครับ แล้วก็จะมีเป็น bean pool นะ เหมือนเป็นสนุกเออเอาไว้ตกแต่งอะไรวันนี้นะ ซึ่งอันนี้ผมอยากได้พอสมควรนะ แล้วก็มีเป็นอ่าเป็นเสาไฟครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งครับเป็น pet chart นะ ก็คือเอาไปใส่ให้สัตว์เลี้ยงได้อะไรวันนี้ แล้วต่อมานะครับนะก็ตรงอีเวนต์เนี่ยครับก็จะมีนี่เลยนะ เป็น Friendship นะ ซึ่งไอตัว Friendship เนี่ยครับนะ เดี๋ยวผมอธิบายอีกทีนะว่ามันคืออะไรนะไอตัว Friendship เนี่ย โดยเจ้าตัว Friendship เนี่ยครับเราเนี่ยต้องเอาอาหารนะไปให้เจ้าตัวพี่อ่ายักษ์นั่นเองนะ ซึ่งอาหารเนี่ยเหมือนในตัวผมจะ craft ทิ้งไว้ไหมอ่านี่ไงมีอันนึงพอดีนะ ผมก็จะกด feed ให้ไปเลยนะปึ้ง feed ไปนะ นี่ก็จะได้มานะครับอาหารนะ ก็มันจะขึ้นนะ ซึ่งเวลป่านเนี่ยของ Friendship Level เนี่ยมันอยู่ที่เลเวลหกนะ ก็คือมันจะปลดล็อกอ่าร้านค้าในตัวเจ้ายักษ์นะ ซึ่งถ้าเกิดเราปลดล็อกเยอะๆใช่ไหมมันก็จะเป็นถึงเลเวลหกก็จะได้เป็นเจ้าตัวอ่าของตกแต่ง pet chart นะครับ ก็จะมีประมาณนี้มากมายนะ ซึ่งร้านค้าเนี่ยก็จะมีเป็นร้านค้าธรรมดานะ กับร้านค้าที่เป็น friendship นะอะไรประมาณนี้ซึ่งก็จะแบ่งโซนกันเลยนะ คือแบ่งโซนกันสองฝั่งเลยนะ ซึ่งถ้าเกิดคุณจะปลดล็อกได้เนี่ยต้องเป็น Friendship Level หนึ่งนะ ถึงจะปลดล็อกถึงอ่าตรงนี้นะ ผมจะได้ถึงตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเลเวลสองเลเวลสามเลเวลสี่แล้วก็เลเวลห้าใช่ครับก็เป็นเลเวลหกนั่นเองนะ โดยผลไม้เนี่ยครับนะ ผมจะแนะนำสูตรนิดนึงนะ ซึ่งสูตรที่ผมแนะนำเนี่ยก็คือใช้เป็นบลูเบอร์รี่นะ ซึ่งเพราะว่าบลูเบอร์รี่เนี่ยครับมันจะมี quest ให้ทำอยู่นะ ถ้าเกิดว่าผมจำไม่ผิดนะอ้าวไม่มีจนตัวเหรอเก็บแป๊บหนึงนะนี่ครับคือบลูเบอร์รี่เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณดูเอาบลูเบอร์รี่ทำอาหารใช่ไหม ซึ่งอาอาหารเนี่ยในการที่เราทำเนี่ยเราก็ต้องอาทำ quest ของ Garden Guide ของตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะ ซึ่งแนะนำให้ทำเป็น uncom เอตัวของ common นะ เพราะว่า common เนี่ยครับเป็น quest ที่ง่ายพอสมควรเลยนะ ก็สามารถทำได้ง่ายๆ หรือถ้าเกิดคุณอยากคุณอยากได้หม้อเพิ่มนะ ก็ไปสามารถทำได้ตรง quest ที่เป็นอ่า quest rare ได้นะ ซึ่งก็อาจจะทำยากขึ้นมาหน่อยนะ แต่ก็ได้หม้อเหมือนกันนะ โดยที่ผมบอกเลยนะเนี่ยให้ทำเป็นไอตัวเจ้าตัวบลูเบอร์รี่นะ เพราะว่าบลูเบอร์รี่เนี่ยมันจะมี quest อยู่ใน quest นึงนะ ซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดก็จะเป็น quest นี่นะ เราต้องใช้บลูเบอร์รี่หนึ่งร้อยอันในการทำอาหารนะ ซึ่งตอนนี้ผมใช้ไปทั้งหมด ยี่สิบเก้า แล้วนะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่ทำ quest นี้เสร็จแล้วนะ ก็สามารถทำ quest อื่นได้ อย่างเช่น ต้องใช้สตรอเบอรี่ทำอาหาร ใช้อย่างอื่นทำอาหารอะไรแบบนี้นะ ซึ่งก็ผมก็จะใช้เป็นเจ้าตัวบลูเบอร์รี่นะครับในการทำอาหารนั่นเองโดยตอนนี้ผมเก็บบลูเบอร์รี่มาใช่ไหมก็จะยัดไปเลยนะ เก็บไปใส่ไป ปึ๊บใส่ไปใส่ไป ใส่ไปให้หมดเลยนะ มันใส่ได้สูงสุดคือห้าอันใช่ไหมก็ใส่ไปเลยห้าอัน แล้วผมก็กดทำอาหารเห็นปะบลูเบอร์รี่ที่ผมเอ่อปลูกไว้เนี่ยมันมีสถานะติดไว้เยอะพอสมควรเลยนะ ก็คือเนี่ยครับในการทำอาหารเนี่ยก็คือหกนาทีนะ ซึ่งถ้าผมผมแนะนำใช่ไหมก็แนะนำให้คนดูครับไป ใส่เป็นเจ้าตัวเอ่อเดี๋ยวผมหาแป๊บนึงนะโดยที่ผมแนะนำเนี่ยก็แนะนำให้คนดูใช้เป็นเจ้าตัว Gorilla Chef นะถ้าเกิดใครมีแปดตัวยิ่งดีนะซึ่งแต่ในส่วนตัวเนี่ยผมมีเพียงแค่สามตัวนะก็จะใส่ไปสามตัวอะไรแบบนี้แต่คุณดูต้องมีหม้อที่เป็นหม้อทำอาหารแบบนี้ด้วยนะก็ไม่จะไม่ว่าจะเป็นหม้อนี้หรือหม้อนี้ก็ทำได้นะแต่ผมมีแค่สามตัวเองอะแซดจัดก็คือใครยิ่งมีเยอะเนี่ยยิ่งมีแปดตัวหรือยิ่งมีแบบว่าเกินอะไรนะก็คือแนะนำให้ใส่ได้เลยนะนะครับหม้อตรงนี้ก็แนะนำให้มีเป็น cosmetic หม้อเยอะๆนะให้มีสักประมาณหกใบถึงเจ็ดใบขึ้นไปนะอะไรแบบนี้นะก็นี่ครับก็จะเป็นโซนทำอาหารนะก็จะประมาณนี้นะแล้วก็เราก็จะได้ quest ด้วยนะซึ่งเดี๋ยวผมดูก่อนว่า quest ผมขึ้นไหมนะนี่เห็นไหมสามสิบสี่อันแล้วนะก็คือมันก็สามารถ combo กับไอ้สูตรทำอาหารตรงนี้ได้ก็คือเป็นสูตรที่ดีเลยนะก็คือแนะนำให้ทำตรงนี้ครับเพราะว่ามันก็ได้ง่ายเหมือนกันอย่างที่เนี่ยผมทำสิบแปดนี้ใช่ไหมผมก็จะขึ้นเอามาให้เจ้าตัวอ่ายักษ์แล้วกันนะก็อาหารก็จะอยู่นี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะนี่ครับอาหารที่ได้มาก็จะติดเป็นฟอร์เชนแล้วก็ช็อกนะซึ่งผมก็ให้ไปปึ๊บก็ได้มาทั้งหมดสี่ point นั่นเองนะก็จะมีประมาณนี้โดยอัปเดตเนี่ยครับมันก็จะมีประมาณนี้คร่าวๆนะแล้วก็มีตรงนี้ครับเป็นอัปเดตที่อ่ามาส่วนน้อยนะซึ่งเดี๋ยวผมเอาพาไปดูนะโดยอัปเดตที่ตรงนี้ขึ้นมามานะก็คือเป็นเจ้าตัวนี่ครับนะ cleansing pet charge นะก็คือโดยเจ้าตัว cleansing pet charge นะครับก็มันจะเหมือนเป็นการล้างสถานะก็คืออารมณ์มันจะคล้ายๆกับอ่า cleaning spray เลยนะโดย cleansing อ่า pet charge เนี่ยเราก็คือเอาเจ้าตัว cleansing นะครับไปใส่กับเจ้าตัวสัตว์เลี้ยงที่สถานะที่เราไม่ต้องการอยากได้นะเดี๋ยวผมเอาไปใส่ให้ดูนะเดี๋ยวผมหาแป๊บหนึ่งนี่ผมมีทั้งหมดยี่สิบอันใช่ไหมซึ่งตอนนี้นะสมเนี่ยผมมีเป็นเจ้าตัวอ่าเหมือนจะเป็นฟรินฟลายนะที่สถานะผมไม่อยากได้เลยนั่นก็คือเป็นสถานะ invert นะผมก็จะเอาเนี่ยครับอ่า cleansing pet charge เนี่ยไปใส่ให้เจ้าตัวเฟรนช์ฟรายนะก็คือกดใส่ไปเอ่อนิ่งๆสิเห็นว่ามันก็จะขึ้นแจ้งเตือนมาครับว่าคุณแน่ใจใช่ไหมที่จะทำการใช้ cleansing pet ก็คือสถานะจาก invert เนี่ยจะกลายเป็น normal ทันทีซึ่งผมก็แน่ใจก็กด confirm ไปเลยปึ้มมาหลังจากที่ผมกดเสร็จแล้วเนี่ยก็เจ้าตัวเนี่ยครับนะเป็นฝ่ายผมเนี่ยก็จะกลายเป็นตัวปกติเลยนะเห็นไหมก็กลายเป็นตัวปกติเลยก็คือเป็นที่คือเป็นแบบสถานะปกติเลยแหละเอาง่ายๆก็คือกลับมาปกติเลยทั้งที่ผมไม่อยากได้สถานะ invert อะไรแบบนี้แล้วก็อย่างสุดท้ายครับของอัปเดตนี้นะซึ่งอาจจะพูดวนไปมาก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะโดยอัปเดตเนี่ยครับนะเกมครับได้ทำการเอาไข่กลับมาแล้วครับนั่นก็คือไข่ rare นั่นเองกับไข่ uncommon นะได้กลับมาเป็นที่เรียบร้อยนะซึ่งเกิดใครที่จะหาเจ้าแมวส้มนะก็สามารถหาได้นะนี่ครับก็สามารถหาได้แล้วนะเจ้าตัวแมวส้มแล้วก็อีกไข่นะครับนะที่เกมทำการเอาออกไปที่เรียบร้อยครับนั่นก็คือไข่พาราไดซ์นั่นเองนะก็เลยเจ้าตัวปลาหมึกครับก็ไม่สามารถหาได้แล้วนะหรือในอนาคตไม่แน่ทางตัวเกมอาจจะเอากลับมาให้เราซื้ออีกรอบนึงก็ได้อย่างเจ้าตัว rare egg ที่ตอนนั้นที่เอาเอาออกไปแล้วมั้งนะเหมือนออกไปแล้วนะมันหาไม่ได้นะเจ้าตัวแมวส้มอันนี้ก็ตอนนี้ก็ก็เอากลับมาอีกครั้งเลยนะโดยอัปเดตคร่าวๆครับมันก็จะมีประมาณนี้เลยนะซึ่งถ้าเกิดว่า ใครที่จะอยากเห็นผมรีวิวสัตว์เลี้ยงที่ผมเพิ่งได้มานั้นนั่นก็คือเจ้าตัวกริฟฟินนั่นเองนะ นี่อ้าวอยู่ไหนกริฟฟินอ้าวอยู่ไหนนี่เจ้าตัวกริฟฟินนะซึ่งถ้าเกิดใครอยากให้ผมได้ทำการรีวิวนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะว่าอยากรีวิวครับนะ หรือไม่ก็กดไลค์มาครับผมขอไม่มากครับขอสักสิบไลค์ก็พอนะใครอยากรีวิวสัตว์เลี้ยงที่เออมาใหม่เข้ามาใหม่เนี่ยก็รอดูคลิปหน้าก็ได้เลยนะโดยคลิปนี้ครับนะก็น่าจะมีประมาณนี้นะก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับนะใครที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกช่องผมเนี่ยก็สมัครกันได้นะครับนะเริ่มต้นเพียงแค่ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นนะก็ในวันนี้ครับขอบคุณมากๆครับที่สนับสนุนผมนะวันนี้ผมไปแล้วครับนะไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าวันนี้ไปแล้วครับไว้เจอกันใหม่ครับทุกคนบ๊ายบาย ไว้เจอกันครับ